สวัสดีครับ ผม เบสบ้านนาstoryนะครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่ง ปลูกมันข้ามแล้งกันนะครับก็มาคุยกันเรื่องทำมันบ้างนะครับ ก็แปลงนี้เป็นแปลงคล้ายๆลองนะครับ ทดลองผมมีพันธุ์มันอยู่ ก็เลยว่าสิปลูกคราวนี้แล้งจัดนะครับ ก็ เลย ใส่วิธี ปล่อยน้ำใส่ให้ดินเปียกแล้วก็ค่อยมาปลูกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ครับสำหรับแปลงนี้ก็เนื้อที่ประมาณ1ไร่ พันธุ์มันก็เป็นพันธุ์เขียวนะครับ เป็นการสูบน้ำใส่แล้วค่อยปลูกนะครับ ก็สูบน้ำใส่ให้เปียกเบิด เปียกนะครับพอเปียกแล้วก็มาไถเตรียมดินปลูกนะครับ เปียกแบบชนิดว่าเปียกเลยนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมปลูกเนี่ยเดือนปลายมีนานะครับ ปลายมีนาเข้าเมษานะครับ ก็ ค่อนข้างแล้งจัดบ่มีฝนตกมาโดนแล้ว แต่ว่าสูบน้ำใส่นะครับ น้ำใส่แล้วค่อยไถเตรียมดินปลูก สังเกตดินจะเป็นก้อนนะครับ เพราะว่าผม เล็งที่จะปลูกให้ดินเปียกชื้นที่สุด เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันรอดบ่อายุมันตอนนี้ก็ประมาณ10มื้อแล้วนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งมันกัน อากาศหลังจากที่ปลูกมา10มื้อแล้วก็ สังเกตนี่นะครับ ตาเริ่มแตกกันเนาะ ผมสังเกตว่า สังเกต พันธุ์มันมาครับ นี่เนาะ เป็นอย่างคือสงสัยนะครับ เพราะว่า หลายคนข้องใจนะครับว่า ปลูกมัน อากาศแล้งจัด อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนแบบ บ้านผมเนี่ยประมาณ41 40 41 องศานะครับ ตอนเว้นแดดจัดแดดแห้งนะครับ แต่ว่าเราสามารถสูบน้ำใส่ แล้วก็ปลูกได้บ่ว่ามันสิติดบ่นะครับ เดี๋ยว คอยติดตามแปลงนี้กันว่า มันสิขึ้นงามบ่แต่ว่าเท่าที่สังเกตมานะครับนี่ครับ นี่เนาะ ก็10มื้อก็แตกประมาณนี้ครับ เท่าที่ผมเดินดูก็ แทบจะบ่มีต้นตายนะครับ ผมใส่วิธีการตัดแล้วก็บ่มนะครับบ่มเสร็จแล้วค่อยมาเตรียมดิน เขา ตัดท่อนไว้นะครับ ตัดท่อนสั้นไว้ แล้วก็ พอตัดท่อนเสร็จเขาค่อยมาเตรียมดินเนาะสูบน้ำใส่ไถ แล้วก็ ยกร่อง ระยะเวลานั้นเขาสิใช้เวลาประมาณ3มื้อพอดีนะครับเขาสิบ่มประมาณ3คืนพอดี เสร็จแล้วเขามาเสียบพอดีนะครับ เพราะว่าผมบ่อยากให้ต้นมันมายืนตากแดดโดนนะครับ เพราะว่าแดดอุณหภูมิ 40 องศาเนี่ย มันสามารถเฮ็ดให้ต้นมันเหี่ยวได้ภายในคือมื้อเดียวนะครับ ก็บ่มให้มันแตกยอดจักหน่อย แต่อย่าให้ฮากออกมานะครับ เพราะว่าถ้าฮากออกมาเฮาเสียบ แล้วต้นพันธุ์เฮาสิ มีแผลนะครับ มันก็สิต้องรักษาตัวเนาะแค่ให้ตามันปีๆออกมานี่ครับ ก็10มื้อสำหรับ มันข้ามแล้งนะครับ ดินจะเป็นก้อนนะครับ เพราะว่าตอนยกร่องผมเปียก ผมไม่ได้ถ่ายตอน ไอ้ ที่ผม เตรียมดินเนาะเพราะว่าช่วงนั้นรีบนะครับถึงอากาศร้อนถึงย่านดินแห้งนะครับ ผมก็เลย มาถ่ายตอนเสียบแล้ว นี่เนาะมัน ตอนนี้อายุ10 มื้อนะครับ มันขับมันหนาแรงจัดแต่ว่าสูบน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวก็ฝากกดติดตามน้ำเดี๋ยว อีกจัก10 มื้อเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่า เป็นจังใดตอนนี้มันยัง confirm บ่ได้ว่า ต้นใดตายต้นใดบ่ตายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกจัก10 มื้อนะครับ ว่าเป็นจังใดแต่ว่าพยากรณ์อากาศถ้าฝนตกให้ช่วง สงกรานต์นี่ก็คิดว่า รอดเบิดนะครับ ดินเปียกนะครับ ผมปล่อยน้ำใส่ดินเปียกหมดเลย แล้วก็มาไถยกร่อง พอหมาดเลยก็มาไถยกร่อง ใส่คำว่าหมาดเลยครับ ยกร่องเป็นก้อนเลยเนี่ย โอเคครับ ก็ฝากกดติดตามกันน้ำผู้ใดเฮ็ดมันนะครับก็ช่องผมมีหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องเกษตรทั้ง เรื่องอุปกรณ์การเกษตรบ่ว่าสิเป็นปลูกมันเดี๋ยวกับเฮ็ดข้าว ก็ชีวิตวันนอก อาจจะมีหาอยู่หากินแหน่จักหน่อยนะครับก็ฝากกดติดตามน้ำช่องบ้านนาstory สวัสดีครับ